เดี๋ยววันนี้อาบน้ำกันนะลูกอาบน้ำกันโอเคป่ะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ
อ๋อ กงยูก็มาดูเพื่อนด้วยเหรอ
จะได้สะอาดไงลูกหอมไหมลูกหอมไหมหอมไหมลูก เฮ้ยเด็ก
ทำอะไรกัน
พี่เต๋าคิดว่าจะเลี้ยงแมวทั้งหมดกี่ตัวคะสรุปแล้วใครเป็นพ่อแมวกันแน่คะตอนเด็กๆทุกคนไม่รู้กงยูเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋านะครับและวันนี้นะฮะตื่นเต้นมากเพราะว่าผมเนี่ยจะมาอาบน้ำแก๊งเกาหลีครั้งแรกครับผมมาดูกันว่าตัวไหนจะอาบยากหรือว่าจะอาบง่ายแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกิจวัตรประจำวันของผมนะครับว่าหนึ่งวันตั้งแต่ตื่นมาเลยเนี่ยผมทำอะไรบ้างมาจากแรกเลยนะฮะเช็คที่ห้องน้ำก่อนเลยต้องมาเช็คอุจจาระเขาก่อนนะมาดูอุจจาระเขานี่ตื่นมาต้องมาเช็คอึแมวนะอันนี้ถ่ายได้ไหมเนี่ยถ่ายไกลๆก็ได้นะเดี๋ยวคนดูกินข้าวอยู่อะไรอย่างเงี้ยโอเคนี่นะครับก็จะมาดูอึแมวว่าอึของแมวเนี่ยเขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าตัวไหนอึเหลวอึแข็งหรือว่ามีอึที่แบบปนเลือดออกมาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าแมวเราเนี่ยป่วยหรือว่าสุขภาพดีนะครับแต่ว่าอึแบบนี้นะครับเป็นก้อนนะครับสีนี้ก็คือแข็งแรงครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บอึแป๊บนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกดีกว่าเนาะตรงนี้มันจะกลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเจอกันข้างนอกครับผมต่อไปนะครับผมเราก็จะมาทำความสะอาดที่ผมจะทำทุกวันเลยนะฮะเราก็จะเอาทิชชู่เปียกนะครับผมมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้กับแก๊งเกาหลีของเราแล้วก็คุณแม่แฮปปี้นะฮะใครจะเป็นคนแรก
ใครจะเป็นคนแรกกงยูกงยูมานี่เลยน้องกงยูโอ้ยวันนี้ขี้ตาน้อยนะเนี่ยเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนนะครับโอ้ยขี้มูกเช็ดหน่อย
เราต้องค่อยๆเช็ดนะฮะเดี๋ยวเขาจะเจ็บออกมาแล้ว
โอ้ขี้มูกใหญ่เลย
เช็ดแค่นี้พอเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปอาบน้ำอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ทำความสะอาดเบื้องต้นไปก่อนนะไป
อันต่อไปลิซ่ามารอแล้วค่ะดูหน้าหนูสิสบายหรือเปล่า
ลิซ่านี่ต้องบอกว่าสีเขาจะดูยากหน่อยนะฮะเพราะว่าสีเขาสีเข้มไงแช่ไปอย่างนี้ก่อนแช่วนๆๆไปอันนี้คือเทคนิคของผมเองนะฮะเรียนรู้มาจากการเลี้ยงแมวมาประมาณหนึ่งปี
เสร็จแล้วโอ้ยสบายจังเลยค่ะพ่อเต๋าเฮ้คนดูสวยไหมครับพ่อเต๋า
บอกเลยว่าแมวเด็กนี่ขนนุ่มน่ารักมากเลยเนี่ย โรเซ่ อ่ะตื่นแล้ว
อ่ะอ่ะขอเล่นหน่อย
ขนโรเซ่นุ่มมากนะฮะผมชอบขนโรเซ่มากเลยหรือว่าตัวนุ่ม
ไอ้อย่าว่าหนูนะหนูไม่ได้อ้วน
เดี๋ยววันนี้อาบน้ำกันนะลูกโอเคไหมอาบน้ำกันโอเคป่ะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ เคยอาบน้ำป่ะ
ไม่เคยอะค่ะอาบน้ำคืออะไรคะ อาบน้ำก็คือคือการทำตัวให้สะอาดไงเวลาพ่อเต๋าหอมเนี่ยจะได้หอมหอมโอเคนี่เหมือนเช็ดหน้านี่แหละ
ฮยอนบินเนี่ยขี้ตาไม่ค่อยมีนะครับจะเป็นคนที่ขี้ตาน้อยเพราะว่าจมูกเขาโด่งส่วนตัวไหนที่จมูกไม่โด่งเนี่ยขี้ตาจะเยอะสังเกตดูได้อันนี้ต้องอยู่นิ่งๆไม่ต้องไล่จับเขานะฮะชอบวิ่งมาหลังบ้านเฮ้ย
เม็ดอะไรเต็มเลยอ่ะ
เม็ดอันนี้ หล่นเต็มบ้านเลยเด็ก
ๆทำอะไรกัน
คลีนก่อนครับทำความสะอาดก่อน
พ่อไปไหนอะ ฮะจับทำไม หนูช่วยไหมคะ
นี่ไง นี่ไงชอบเล่นเหลือเกินไปพ่อไปเก็บละ
ว้าวว้าว นี่แน่ เฮ้ย เล่นหน่อยดิเล่นหน่อยดิ ฮ่าฮ่าฮ่า
หลายๆคนชอบถามผมว่าพี่เต๋าคะเลี้ยงยังไงให้แมวขนสวยขนฟูคะอะไรเงี้ยผมก็เลยไปถามคุณหมอมาให้เลยเขาบอกว่านอกจากการดูแลเรื่องอาบน้ำบ่อยๆแล้วเนี่ยอาหารการกินก็สำคัญนะครับเพราะว่าแมวบางตัวเนี่ยเขาอาจจะแพ้สารอาหารอย่างเช่นข้าวโพดแพ้สารกลูเตนที่มาจากข้าวสาลีนะครับจะทำให้ผิวหนังของเขาเนี่ยเป็นผื่นแดงหรือว่าขนร่วงนะครับ
ใช่ไหมคะโอ้ยพ่อเต๋าปากเหม็นไอ้พ่อแปรงฟันแล้ว
โอเคพูดถึงอาหารนะฮะเราก็ต้องมาให้อาหารนะครับผมตามมาเลยฮะตอนเด็กๆผมให้อาหารเปียกแต่พอแมวประมาณสักสามเดือนสี่เดือนเนี่ยเขาสามารถเริ่มเคี้ยวอาหารเม็ดได้แล้วนะฮะเราก็ควรจะเลือกอาหารเม็ดมาให้เขาทานบ้างเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าอาหารเปียกแพงอาหารเม็ดถูกกว่าเมื่อกี้เล่นอยู่หิวหิวหิว
กับข้าวหนูอยู่ไหนอะคะ
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำหล่นอันนี้พ่อทำหล่นเดี๋ยวเทให้กินเดี๋ยวเทให้กินมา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 
เด็กๆได้เวลากินข้าวแล้ว
เดี๋ยวนะใครวิ่งมาก่อนโอ้โหแฮปปี้มารอเลยเหรอลูก
กงยูก็มา มามาเด็กๆมากินข้าวกันอร่อยจังเลยค่ะพ่อเต๋าว้าว
อาหารเม็ดของผมนะครับเป็นทรงกลมเขาจะกินง่ายหลายชนิดจะมีทรงเหลี่ยมๆแหลมๆมันก็จะทิ่มปากเขานี่นะฮะของคานิว่านะครับผมเขาบอกว่าไม่มีข้าวโพดไม่มีข้าวสาลีหรือว่ากลูเตนจากข้าวสาลีนะครับผมแมวเด็กๆบ้านผมชอบทานมากนะฮะเอาไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วเอากินไปก่อนกินไปก่อนเดี๋ยวรอให้แมวผมนะครับทานอิ่มแล้วก็ให้เขาพักผ่อนสักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็พาเด็กๆไปอาบน้ำกันทีนี้แหละจะมาดูกันผมตื่นเต้นมากนะว่า reaction จะเป็นไงเพราะว่าถ้าใครจำได้นะอาบน้ำลิชชี่ก็อีกแบบหนึ่งอาบน้ำลักกี้ก็อีกแบบหนึ่งขึ้นให้ดูด้วยนะแฮปปี้นี่อาบยากมากผมก็เลยไม่รู้ว่าจะได้พ่อหรือว่าได้แม่มาตัวไหนจะอาบยากอาบง่ายแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะกลัวแต่ว่าไม่ต้องห่วงผมมีวิธีการสูตรลับเฉพาะเดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาตให้คนไปทานข้าวบ้าง <laughs> หิวข้าวแล้วนะครับผมแมวทานข้าวคนทานข้าวเสร็จก็เดี๋ยวมาลุยกันต่อ
ลิซ่าพร้อมแล้วค่ะ กงยูขอไปด้วยได้ไหมครับ
เดี๋ยวเราต้องเปิดน้ำอุ่นก่อนนะครับ
โอ้ตื่นเต้นจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยพ่อเต๋าทำอะไรอะคะขอเข้าไปดูได้เปล่า ไหนอุ้ยคืออะไรอะเนี่ย เฮ้ยกินได้เปล่าเนี่ยกล้องเนี่ย
ใส่น้ำประมาณนี้ก่อนนะครับมา
อะไรอะ ว้ายว้ายว้ายเปียก
กลัวไหมลูกกลัวไหมกลัวไหม
ไม่เอาว้ายต้องการว้ายว้ายว้ายน้ำค่ะ
เริ่มกลัวแล้วครับเริ่มโอเคไม่เป็นไรลูกอ่ะอยู่อย่างนี้ก็ได้เอาไว้ข้างนอกครับ ไม่ต้องลงอ่างก็ได้ เอาไว้ข้างนอกอย่างนี้
อ้าวทำไมมันเปียกเปียกอ่ะ
เนาะ พ่อเต๋าต้องยอมเปียกแล้วแหละ
อ้าย
พอน้ำเปียกโอ้
เดี๋ยวโดนนี้ได้ไหมเนี่ย
น้ำเปียกเสร็จปุ๊บ มาใส่แชมพู
โอ้ยออกทางไหนดีเนี่ย
หอมไหมลูกหอมไหม
หอมค่ะพ่อตาแต่ว่า
หอมไหมลูก
ตื่นเต้นนะคะ
เราจะรีบทำนะครับรีบอาบนะฮะเพราะว่าเขาจะได้ไม่ตื่นเต้นมากนะครับเด็กดีนะเขาไม่ร้องแฮปปี้นี่ร้องมากเลยนะถ้าเป็นแฮปปี้เนี่ย
ใช่ใช่พ่อเต๋ารีบอาบเลย เออเศร้าอ่ะ เออ ลิซ่าออกไม่ได้อ่ะลิซ่าหนาว
จะได้สะอาดไงลูก เนี่ยเท้าเนี่ยลงกระบะทรายตลอดเลยเนี่ย ถูหน่อยถูก้น
โอ้สบายจังเลยโอ้สบายจังเลย อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเฮ้ยมีน้ำเลย
เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำฝักบัวแล้วกันเปิดเบาๆ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ร้อนมาก
ลิซ่าตื่นเต้นอ้า ลิซ่าเปียกหมดแล้วลิซ่าไม่ชอบน้ำเลย อ้าว เออแต่ลิซ่าตัวหอมขึ้นนั่นเนี่ย
คนแรกเสร็จแล้วค่ะ
เย้
เดี๋ยวเราจะส่งต่อให้พี่มี่นะครับเดี๋ยวพี่มี่จะเอาไปเช็ดแล้วก็เอาไปเข้าตู้อบนะครับผมไปตามไปได้เลยนี่ครับเราก็จะเช็ดให้หมาดๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้อบนะครับทางมินมาช่วยเพื่อนเหรอทำความสะอาดช่วยเลียเหรอ
ฮะตู้อบอะไรอ่ะ ฮะ ช่วยครับช่วยครับทำไมลิซ่าเปียกอะครับ
เอาเลียมาช่วยเลียขนเพื่อนเดี๋ยวก็ถึงคิวเราแล้วล่ะเข้าตู้อบนะครับปึ๊บใส่ปุ๊บลงมาอย่างนี้
ฮะ เฮ้ย
โอเค
พ่อจะอบกินเหรอ
เดี๋ยวเรามาดู reaction กัน
อ้าว
โอ้นี่คืออะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อมันมีลมออกมาด้วย
เอาไปที่สามสิบแปดองศานะครับประมาณครึ่งชั่วโมง
ฮะ
ดูนะฮะดูนะฮะอุ้ยมีเสียงด้วยมีเสียงด้วยเขาไม่เคยเข้ามาในตู้อบมาก่อนก็น่าจะตื่นเต้นอยู่เดี๋ยวรอให้ชินสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวก็ชินนะลูก
เฮ้ยอะไรอะ
เข้าห้องอาบน้ำแล้ว
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้มีคนมาลูบด้วย
กงยูช่วยพี่ด้วยพี่ยอนบินออกไม่ได้พี่ว่าตื่นเต้นจังเลย
นะ
ยอนบิน อุ้ยทำไมมันเปียกๆอ่ะ
โอเค ทรงนี้น่าจะแรงเยอะ
อ๋ออ๋อผมยืนอาบได้ไหมครับเหมือนคนเลยเหมือนพ่อเต๋าอาบน้ำพ่อเต๋ายืนอาบ
เก่งมากเก่งมากครับเกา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 
โอ๊ย ใกล้สบายจังเลยครับ
ฟินฟินโอ้เกาฟินก้นเนี่ยสกปรกสุดแล้ว
โอ้ฟินมากเลย ฮะ
เวลาอึเนี่ย
ใครสกปรก พ่ออย่ามากล่าวหาหนูนะ
เกาไป
อ๋อ กงยูก็มาดูเพื่อนด้วยเหรอ เดี๋ยวพ่อรีบอาบให้ฮอนบินก่อนนะ
ส่วนหัวผมจะไม่ค่อยอาบให้เขาเท่าไหร่นะเพราะว่ายังเป็นแมวเด็กอยู่ เหมือนเขายังพับหูเองไม่เป็นอ่ะ
พับหูยังไงอ่ะผมพับไม่เป็น
หมักแชมพูไว้สักสิบวิ
โอเคโอ้สบายจังเลยพ่อเต๋าโอ้เก่งจังเลยพ่อเต๋านวดเก่งจังเลยเฮ้ยอะไรอ่ะว้ายฝักบัวมาอีกแล้วไอ้โอ้ย
โอเค
อายามินกลัวฝักบัวครับ ยังไม่เห็นพ่อเต๋ายืนอาบน้ำอายามินยืนบ้างนี่ แบบนี้ใช่เปล่า
เสร็จแล้วเก่งมากเลย
เออยอมแพ้แล้วเข้าตู้อบดีกว่า ลิซ่าอยู่ด้วยสิ
คนต่อไปโรซี่ค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้ดุที่สุดแล้วนะครับโอ้
นี่แน่
โอ้
นี่แน่
โอ้โอ้โอเคโอเคโอเคไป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 
นี่แน่ อย่ามาว่าเซ่นะ ออกจากตัวเล็กน่ารัก
ถูสบู่กันผมว่าตัวเล็กนี่อาบน้ำง่ายกว่านะ
แน่นอนค่ะ
อาบน้ำง่ายกว่าตัวใหญ่เยอะตัวเขาเล็กน้ำหนักน้อยแล้วก็แรงยังไม่ค่อยมี
อ่าหนูยืนอาบบ้างดิ
ดูดิจะกระโดดเหมือนพี่ไหม
ฮะ เมื่อกินอะไรอ่ะกินชาบูนี่เอง โอ้สบายจังเลยฐานะหนูอยู่ไหนคะ
อ้าว
โอ้ยชันจังเลย
อาบน้ำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อด้านหน้าหน้าติดกระจกพ่อดูหน้าหนูด้วย
จะได้มีอะไรดี
ชุ่มฉ่ำ น้ำมันดีจัง
ปิดหูไว้ก่อนปิดหูไว้ปิดหูไว้
โอ้ยเปียกเปียกแล้วเปียกแล้วนี่เล่นสงกรานต์กันเรื่องไอ้โอ้ดูหน้าหนูสิ
เบบี้โยดาของพ่อ
อ่า
เดี๋ยวไปเช็ดตัวข้างล่างนะคะ หอมแล้ว
เข้ามาอยู่ด้วยกันเร็วอ่าสบายแล้วหลับดีกว่า โอ้ มีเพื่อนแล้วไม่กลัวแล้ว กงยูครับ ผมกงยูตามผมแล้วเย้ มาเอายีโดดหน่อยไหมเอ้ยโดดโดดอีกหน่อย อ๋อเย็นอาไปแล้วโอ้ยพ่อ โอ้ยพ่อเย็นสบายจังเลย โอ้พ่อถูอะไรอ่ะถูสะอาดสะอาดนะ
แฮปปี้ไปดูลูกอ่ะลูก
คุณแม่แฮปปี้เป็นกำลังใจให้นะคะกงยู คนเก่งของแม่ ฮ่าสบายจังเลย อ้าอ้า อ้าอ้ากงยูเริ่มเหนื่อยแล้วกงยูตื่นเต้น
เดี๋ยวพี่มี่ก็จะไปเช็ดขนแล้วก็เข้าตู้อบนะครับส่วนเราก็เก็บของแล้วก็อาบน้ำดูก้น เปียกหมด โอเคเดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับผมขอเคลียร์ตัวนี้แป๊บหนึ่ง
อ้าว ข้างในนี่ดีจังเลยเพิ่งรู้นะว่าจะมีตู้อบสำหรับแมวด้วยนึกว่ามีสำหรับไก่อย่างเดียวฮ่า โอ้หลับ
ตอนนี้นะครับเราก็เอาลิซ่าเข้ามาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาลิซ่าออกมาพักก่อนเดี๋ยวใส่กงยูเข้าไปแทนขอกงยูด้วยนะครับกงยูเข้ามาเลยนะครับ ไป
เด็กๆ
เอาหนูออกไปทีค่ะ เอาหนูออกไปทีค่ะ อบก่อนลูก
ไม่เอา
อบก่อนนี่โอ้มีเปลี่ยนสีด้วยเห็นไหมเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันทำไมต้องอาบน้ำนี่
เพื่อความชัวร์ว่าผิวของเขาจะแห้งจริงๆเราก็เลยเอาเข้ากรงแล้วก็ไปเป่าไดร์เป่าผมอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าจะเป็นไดร์สำหรับเป่าขนแมวจะทำให้ผิวไม่อับชื้นแล้วก็ไม่เกิดเชื้อราครับเป็นไงลิซ่าลูกเหนื่อยไหมคะหมดแรงอะสิ ประโยชน์ของการใช้หวีหวีขนให้น้องแมวนะฮะหวีเนี่ยจะทำให้ขนที่มันหมดอายุแล้วนะครับหรือว่าขนที่มันแบบจะหลุดแล้วเนี่ยมันผลัดออกไปแล้วก็ทำให้ขนใหม่ขึ้นมาได้อย่างสวยงามแล้วก็นุ่มนะ
โอ้นี่แน่นี่แน่ขอเล่นหน่อย
อะไรลูก อ๋อฝั่งนี้เอาเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งโอเคเปลี่ยนฝั่งแหมพลิกมาให้เปลี่ยนดูดูเป็นไงฉลาดไหมดูดิ
ฮะ กงยูอบเสร็จยัง ยังเลย
อ๋อ
อ่ากงยูสบายจังเลย กงยูชอบมากเลย
หมด ไปอาบน้ำก่อน เรียบร้อยฮะตอนนี้นะครับผมกำลังดูคำถาม คิว แอนด์ เอ อยู่นะครับที่มีคนสงสัยกันเข้ามามากและทีมงานก็คัดมาให้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับขอขายเสื้อก่อนนี่ น้องสาวของผมเองนะฮะเป็นคนวาดรูปก็จะมีแฮปปี้แล้วก็เด็กๆนะครับทั้งสี่ตัวอยู่บนโคนไอติมนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่านอกจากจะสวยแล้วนะฮะใส่สบายด้วยนะครับผมผ้านิ่มมากเลยนะฮะเสื้อเสื้อนี้คืออะไรนะฮะ
อันนี้เป็นเสื้อ premium cotton นะคะ
ก็สามารถอุดหนุนกันได้นะครับผมตัวละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะตอนนี้ก็มีสีขาวสีดำนะครับผมมาขายของเสร็จแล้วก็ คิว แอนด์ เอ กันดีกว่านะครับผมคำถามแรกตอนแฮปปี้คลอดลูกพี่เต๋าตั้งใจจะเก็บเลี้ยงเองทั้งหมดเลยไหมครับตอนแรกที่แฮปปี้คลอดใช่ไหมฮะแม่พี่เต๋าที่อยู่กาฬสินธุ์จองไว้แล้วตัวหนึ่งบอกพี่เต๋าขอจองนะตัวหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะแม่ผมก็เป็นทาสแมวเหมือนกันนะฮะตอนแรกผมก็สองจิตสองใจว่าจะให้แม่ดีหรือเปล่าแต่ว่าพอเราคลอดออกมาแล้วเราได้เลี้ยงเองเนี่ยมันก็เกิดความรักความผูกพันนะฮะพอมาถามตอนนี้ผมว่าโอเคผมไม่ให้แม่ดีกว่าแม่ถ้าอยากเล่นน่ะมาที่กรุงเทพแทนนะอ่ะคำถามที่สองพี่เต๋าคิดว่าจะเลี้ยงแมวทั้งหมดกี่ตัวคะก็ตอนแรกนะครับตั้งใจเลี้ยงไว้แค่สามแต่พอลักกี้กับแฮปปี้ได้กันแล้วก็มีลูกมาสี่ตัวก็เลยเป็นเจ็ดตัวนะฮะแต่ว่าบ้านใหม่ที่กำลังสร้างเนี่ยผมสร้างห้องแมวใหญ่มากนะถ้ามีโอกาสถ้าใครไปดู อี พี Home Tour นะฮะก็จะมีห้องแมวที่แบบผมดีไซน์ไว้แล้วว่าอยู่ได้ไม่เกินแปดตัวอันนี้เผื่อเจออีกตัวนึงน่ารักแล้วจะเก็บมาเลี้ยงไงตั้งเป้าไว้ว่าไม่เกินแปดตัวครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูใน อี พี ของ Home Tour แล้วกันไปติดตามได้นะครับผมว่าแบบบ้านแมวจะเป็นยังไงนะครับโอเคคำถามที่สามทำไมลูกแมวโตเร็วมากดูไปดูมาไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วดูสุขภาพแข็งแรงทุกตัวเลยครับเออจริงๆแมวบ้านผมโตเร็วมากนะตอนแรกผมคิดว่ากงยูเนี่ยจะโตไม่ทันเพื่อนดูทรงแล้วแบบเหมือนแบบอาภัพสุดอะตอนเด็กๆอะทุกคนไม่รู้กงยูเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุหลอดไฟทำความร้อนอะมันหล่นลงมาแล้วกงยูอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วโชคดีมากที่ไม่โดนตัวกงยูแต่ว่าไปโดนฝ่าเท้าของเขาฝ่าเท้าของเขาไหม้แต่ว่ามันไม่ได้บาดเจ็บรุนแรงอะไรมากผมก็ถามคุณหมอแล้วคุณหมอก็บอกว่าทายาเนี่ยก็หายแล้วก็มาตกบันไดอีกกงยูนี่แบบว่าดวงแบบซวยสุดๆอะแต่โตไวสังเกตได้ว่ากงยูนี่คือกินเก่งมากพอเขาอายุ สามสี่ เดือนเราก็มาให้กินอาหารเม็ดไงแล้วพอเขาได้กินอาหารเม็ดเนี่ยเขาโตกินเก่งมากแล้วก็ขนก็เริ่มฟูขึ้นผิวก็เริ่มสวยขึ้นเมื่อก่อนจะมีบางตัวที่อึเหลวแต่ตอนนี้ไม่มีใครอึเหลวเลยอันนี้คือเกี่ยวกับอาหารจริงๆนะผมไปถามคุณหมอมาแล้วคุณหมอก็บอกว่ามันเกี่ยวกับอาหารค่ะคุณเต๋าคำถามต่อไปทำไมลิชชี่ไม่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านกับลูกแมวคะลิชชี่ยังไม่ทำหมันเขายังมีอาการติดสัตว์อยู่แล้วเขาจะมาวนเวียนกับแฮปปี้ตลอดเวลาแล้วแฮปปี้เนี่ยก็จะอารมณ์เสียก็จะขู่ตบหน้าเลยก็มีแฮปปี้เขารำคาญอะไรเงี้ยเพราะว่าแฮปปี้เขาทำหมันแล้วนะครับส่วนลักกี้กับลิชชี่เนี่ยผมคิดว่าถ้าไปอยู่บ้านใหม่เนี่ยอาจจะให้อยู่ด้วยกันแล้วแต่ว่าตอนนี้บ้านที่ผมอยู่ตอนนี้คือมันแน่นมากแล้วนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็น munchkin นะครับก็ถือว่าแน่นแล้วเรามีบ้านแมวอยู่ข้างนอกอยู่แล้วทำหมดเป็นแสนนะสองแสนนะครับให้เขาอยู่บ้านนู้นไปก่อนนานๆทีผมก็เอาเข้ามาเล่นบ้างอย่างตอนเย็นๆเงี้ยก็เอาเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเอาเข้ามาเล่นด้วยนะครับคำถามสุดท้ายสรุปแล้วใครเป็นพ่อแมวกันแน่คะตอนแรกผมว่าจะไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะแต่ว่าคุณหมอบอกว่ามันตรวจยากนะครับคุณเต๋าใช้เวลานานเหมือนกันก็เลยไม่ตรวจดีกว่าแต่ดูจากรูปร่างหน้าตาของน้องแมวแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นลักกี้แหละครับแต่ว่าลิซ่าเนี่ยเหมือนลิชชี่มาก ผมก็เลยไม่แน่ใจถั่วๆกันไปนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อย คิว แอนด์ เอ นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยให้ข้าวตัวเล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไป take care ฟิลตัวใหญ่บ้างนะฮะเดี๋ยวเขาจะน้อยใจว่าแบบเอ้ยดูแลแต่ตัวเล็กไม่ดูแลเขาเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเขาเข้ามาเล่นในนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปดูบ้านเขาก่อนมาตามมาเลยและนี่ก็คือกิจวัตรประจำวันนะครับผมของเด็กๆบ้านนี้นะนี่ทุกเย็นเลยก็จะมานั่งดูนก อ่านะต้นไม้ต้นนู้นนะครับแล้วก็จะมีต้นนี้ของหน้าบ้านนะฮะ มาครับเชิญครับ
พี่ชีเป็นไงบ้างครับ
เขาจะอยู่ในบ้านบ้านแมวที่ผมสร้างให้นะฮะ ถ้าย้ายไปก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันยกไปไม่ได้แล้วเพราะมันสร้างยึดติดไปแล้วนะครับเนี่ยครับแข็งแรงทนทานมีแอร์ให้พร้อมอันนี้ก็จะมีห้องน้ำแมวอัตโนมัตินะครับมีอาหารมีของเล่นมีอุโมงค์ให้ครบนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ทำความสะอาดนี่ของเล่นเสื้อผ้าก็จะเก็บไว้ในนี้นะครับทิชชุงทิชชู่อาหารนี่เราก็จะกรอกไว้นะครับนี่นี่ดีมากมีถ้วยตวงด้วยนะครับลิชชี่จะนอนฝั่งนี้ส่วนลักกี้ก็จะนอนฝั่งนู้นแต่เวลาผมเข้ามาเนี่ยลักกี้ก็จะมาอ้อนนิดนึง
โอ้ฟินจังเลย
ลิชชี่เนี่ยจมูกแบนนะฮะน้ำตาก็จะเยอะหน่อยลิชชี่ชอบทำอย่างนี้
พ่อผมนอนอยู่อ่ะควรคนทำไมอ่ะโอ้เย็นมันเย็นมันเย็นมันเย็นเพราะมันเย็น
ก่อนนะครับก่อนหน่อยนี่
ไปกินข้าวกันเถอะไปหาหลานๆกันเถอะนะโอเคไหม โอเคก็ได้ ไปก็ได้ครับ ฮะ ทำไมไม่มีใครเล่นกับพ่อเลยอ่ะ ลืมพ่อไปหมดแล้วเหรอโรเซ่ไม่เล่นกับพ่อโรเซ่ง่วงค่ะพ่อลักกี้รอแป๊บนึงนะคะโรเซ่เพิ่งกินข้าวอิ่มๆเลยเดี๋ยวพ่อนั่งรอตรงนี้นะพ่อลักกี้รออยู่ของยูมาดมก้นพ่อได้ไงอันนะอันนะ
ฮะหอมไหมกงยู ทำอะไรกันฮะพี่ชี่ หืม มีหลายคนบอกว่าน้องแมวแยกยากมากเลยทำไมพี่เต๋าไม่เอาปลอกคอมาให้ใส่คะอะไรเงี้ยจริงๆผมก็อยากจะใส่ปลอกคอนะครับแต่ว่าผมยังเลือกอันที่สวยๆไม่ได้เลยมีใครแนะนำก็บอกมาได้นะฮะผมจะบอกวิธีการแยกแล้วกันเนาะลิซ่าทุกคนแยกออกอยู่แล้วนะครับว่าลิซ่าเป็นตัวลายนะครับสองตัวที่แยกยากที่สุดก็คือกงยูกับโรเซ่อะ ตัวนี้กงยูส่วนโรเซ่จะเป็นตัวนี้นะฮะก็จะดูง่ายๆครับดูที่ mark นะฮะกงยูจะมี mark ที่เข้มกว่าส่วนโรเซ่ก็จะมี mark สามขีดตรงนี้หนึ่ง สอง สามแล้วหน้าเขาก็จะแบบปากนิดจมูกหน่อยสวยๆน่ารักเหมือนคุณหนูใช่ไหมคะโรเซ่ หอมจังเลยอะลูกอาบน้ำเสร็จแล้วนี่ฮยอนบินครับตัวใหญ่มากเลย สองจุดเจ็ด กิโลแล้วลูก
ขนสวยด้วยนี่
ผมจะเน้นย้ำเสมอแล้วคุณหมอก็จะเน้นย้ำกับผมตลอดว่าอาหารที่เราเลือกให้กับน้องๆตอนเด็กๆเนี่ยสำคัญมากเพราะเขาโตไปเนี่ยเขาจะได้ไม่ป่วยนะครับและที่ผมเลือกเป็นอันดับแรกๆก็คือว่าต้องไม่มีข้าวโพดหรือว่ากลูเตนมันจะทำให้ย่อยยากนะครับกระเพาะของเด็กๆจะย่อยยากแล้วก็ทำงานหนักและอย่างคานิว่าเนี่ยผมชอบนะอะไรที่ผมว่ามาเนี่ยคานิว่าเขามีหมดเลยที่สำคัญคือส่วนผสมอันดับหนึ่งของเขาก็คือเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อแซลมอนและตอนนี้มีสูตรเนื้อแกะที่มีโซเดียมต่ำซึ่งเป็นข้อดี มากๆสำหรับคนที่เลี้ยงน้องแมวนะครับผมทุกคนสามารถไปสั่งซื้อคานิว่าได้นะครับทางออนไลน์นะครับผม Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้นะครับในแคมเปญเก้าเดือนเก้านะครับผมไปดูกันเลยครับ
ส่วนลิชชี่ขอกินก่อนนะหิวมากเลยเพราะเต๋าชี่กินอาหารลูกได้เปล่า
ได้อยู่แล้วลิชชี่กินได้ทุกวัยอยู่แล้วสำหรับคานิว่าเนี่ยเพราะว่าอาหารชนิดอื่นนะถ้าเป็นแบบเด็กเนี่ยจะมีโปรตีนที่สูงมากลิชชี่จะอ้วนนะรู้เปล่า
จริงเหรอพ่อโอ้สุดยอดเลย
ฮะไปไหนกันแล้วอ่ะโอเคมาเดี๋ยวให้พ่อแจกของรางวัลก่อนฉลองหนึ่งล้าน sub นะครับผมจะแจกบ้านแมวคานิว่านะครับผมทั้งหมด เก้าสิบเก้า หลังด้วยกันนะครับเพียงแค่คุณคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้พี่เต๋าทำอะไรกับน้องแมวเอาคอนเทนต์ที่ไม่ซ้ำกับที่พี่เต๋าเคยทำมานะครับผมแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็เปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับพี่เต๋าจะได้เข้าไปติดต่อได้สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะฮะวันนี้แจกไม่อั้นฉลองหนึ่งล้าน sub นะครับผมเก้าสิบเก้าหลังถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์มารับรางวัลกันด้วยนะครับบ๊ายบาย